Super รัก Superlove <laughs> สวัสดีค่ะ มาดามครูไมเดียนะคะ วันนี้นะคะมี ข้อมูล เรื่องราวนะคะ จะมาเล่านะคะ บอกต่อแบ่งปันตอกย้ำกันนะคะ ย้ำตอกเสาเข็มนะคะ <laughs> ตอกย้ำซ้ำเติมกันนะคะ เข้าไปอีกนะคะ มาตอกย้ำกันนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาตอกย้ำนะคะ ซ้ำเติมอะไรกันนะคะ <laughs> เตรียมตัวให้ดีนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เราเดี๋ยวมาฟังกันเนาะ สวัสดีมั่งมีมั่งคั่ง ร่ำรวยเฮงปังโชคดีทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่นี่นะกำลังโอ้โห เป็นน้ำแข็งนะคะ ตาม ในสวนนะคะ ก็จะเป็นน้ำแข็ง ปกยอดหญ้าเนาะ ไม่ถึงกับแบบว่าเป็นหิมะหนา แต่ว่า ก็เป็นน้ำแข็งแล้วก็ ละลายไปภายในวันสองวันเนี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ แต่ก็หนาวมากก็ประมาณ-3เนาะ -3 -4 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เนาะ ดีไม่ถึงกับ-22อะไรเงี้ย ตอนแรกๆที่มาอยู่นะคะ โอ้โห -22 โอ้ย ทรมานมาก คือปวดมือปวด เวลาออกไปข้างนอกเงี้ยนะคะ จะแบบปวดมือมันหนาวจัดจนปวดมือเลยอ่ะ แล้วแถมถ้าหนาวแล้วฝนตกอีกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า เพื่อนๆคงใครที่ไม่เคยนะคะ สัมผัสก็อาจจะจินตนาการไม่ออกเนาะ ก็คือ หนาวเนี่ยคือหนักแล้วอะ แล้วยังเปียกยัง ฝนตกแล้วนะคะ ถ้าใครเปียกแล้วหนาวเนี่ยคือแบบ <laughs> แต่คำแย่ๆเราไม่อยากพูดเนาะ เราพูดกันแต่คำดีๆเนาะ ถึงแม้พูดได้นะคะ ไม่ได้ว่า พูดได้ฟังได้นะคะ หมดแหละเนาะ ก็ แต่ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ได้ใช้ ปกติไม่ได้ใช้เนาะ ก็ ไม่สันทัด แล้วก็ ไม่พูดดีกว่าเนาะ ก็ใช้เอาที่เราแบบที่เราพูดประจำนะคะ พูดใช้อยู่ประจำเนาะ ก็ แต่ไม่ใช่ว่า ฟังไม่ได้หรือว่า อะไรนะคะ ก็คือฟังได้นะคะ ได้ยินได้นะคะ ใครที่ หลายบางคนนะคะ อาจจะก็เป็นปกติพูด หลายคนก็เป็นปกติที่มาพูดหยาบหรืออะไรนะคะ ก็ฟังได้นะคะ ปกติแต่คือแค่เราไม่ได้ใช้นะคะ ไม่ได้ใช้ใน ชีวิตประจำวันเนาะ แบบนั้นเราใช้แบบนี้เราก็ พูดแบบนี้ไปนะคะ ดีกว่าเอาแบบที่เราถนัดเนาะ ที่เราชอบนะคะ ก็ จะมาแบ่งปันตอกย้ำกันนะคะ ว่า ดีขนาดไหน ทำไมดีขนาดนี้ สุดยอดอะไรขนาดนี้นะคะ สุดยอดอะไรขนาดนี้เนาะ ชีวิตนะคะ ร่างกายของเราทุกๆคนนะคะ ดูแลนะคะ แล้วก็จัดการนะคะ ดูแล เราทุกอย่างนะคะ สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลปกป้องนะคะ ดูแลเราอัตโนมัติทุกอย่างนะคะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ เมื่อคืน <laughs> อยากจะเล่าให้ฟังเพื่อนๆหลายๆคนก็คงเป็นนะคะ บางทีตอนนอนนะ เราก็นอนแล้วอย่างเงี้ย ถ้าอย่างถ้าเรายังสลึมสลืออยู่อย่างเงี้ย แล้วเป็นหวัดไง คอก็แบบ เป็นหวัดนะเนาะ แล้วเหมือนจมูกเนี่ยมันก็จะคอมันแบบพอนอน ท่า ผิดท่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนคอมันก็จะปิด แล้วก็จมูกเราหายใจไม่ออก แล้วปากเราก็ปิดอยู่อย่างเงี้ยเนาะ ก็คือ มันจะเข้า ข่ายของการหายใจไม่ออกแล้วไง ก็จะสะดุ้งขึ้นมา ร่างกายเราก็อัตโนมัติ สะดุ้งขึ้นมาตื่น ให้เราตื่น เฮือกขึ้นมาให้เราหายใจ รีบหายใจ โอ้ยอะไรจะสุดยอดขอบคุณขนาดนี้มากมายมากมายเนาะ สุดยอดมากคือดูแลเรานะคะ แบบในขณะที่ เรานะคะ เพื่อนๆทุกคนนะ ไม่รู้ตัว ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวเนี่ย ก็ดูแลนะคะ รักษาปกป้อง สนับสนุนเกื้อกูลทุกสิ่งอย่างนะคะ เกื้อกูล กันทำงานเกื้อกูลกันเพื่อสนับสนุนเราเพื่อดูแลเรานะคะ ทุกสิ่งอย่างดีเลิศหรือบางคนอะถ้าหลับไปแล้วนะอย่าง กับมาดามครูไมเดียก็เคยเป็นนะคะ อย่างถ้าหลับไปแล้วเนี่ยเราก็คือหลับแล้วเราก็ไม่รู้สึกตัวเราหลับแล้วเนาะ แต่ถ้าเราหายใจไม่ออกเราเป็นหวัดใช่ป่ะ จมูกเราปิดใช่ป่ะ เป็นหวัดนะ พอจมูกปิดก็ไม่ได้หายใจปกติทางจมูกแล้วไงใช่ป่ะแต่เราหลับอยู่ แล้วไงร่างกายเราก็จัดการเลยค่ะปากเปิดอัตโนมัติ <laughs> ดูแลทุกอย่างนะคะก็จะเปิดปากเองอัตโนมัติตอนที่เราหลับปากเราก็จะเปิดแล้วก็หายใจทางปากแทนเนาะจนเราตื่นนั่นแหละ คือต้องมี ลู่ทางช่องทางหนทางทางใดทางหนึ่งให้เราได้หายใจจนได้นะคะให้เราหายใจให้ได้นะคะเขาก็เปิดเราก็เปิดปากเราเองอัตโนมัติโดยที่เราหลับอยู่เราไม่รู้ตัว พอจมูกเราหายใจไม่ออกปากเราก็เปิดเองอัตโนมัติเนาะเราก็จะตื่นมาจะคอแห้งนิดนึงนะคะนิดนึง <laughs> ถึงมากนะ <laughs> บางทีแบบโอ้ยคอแห้งมากต้องแบบต้องรีบดื่มน้ำนะคะแต่ก็คือโชคดีมากดีมากนะคะขอบคุณร่างกายมากเนาะที่แบบ ดูแลนะคะเรานะคะทุกอย่างเนาะสนับสนุนดูแล ปกป้องเราแล้วก็ คือ จัดการนะคะช่วยนะคะเราทุกสิ่งอย่างเป๊ะๆนะคะตามทันเวลาทันท่วงทีทุก สถานการณ์ทุกเหตุการณ์นะคะทุกกรณีนะคะทุกเวลานะคะตลอดเวลานะคะทุกวินาทีนะคะด้วยซ้ำเนาะอย่างเป็นจิตเนี่ยจิตใต้สำนึกนะคะจิตของเราเนาะก็จะอัตโนมัตินะคะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากทรงพลังนะคะเหนือคำบรรยายมากเนาะอย่างกรณีใครที่อย่าง อะไรนะคะที่ไม่ตั้งตัวเนาะคงจะเกิดกับใครหลายๆคนนะเป็น ลองนึกดูนึกย้อนไปดูว่าเป็นอย่างนี้จริงไหมนะคะก็ความทรงพลังนะคะความสุดยอดนะคะของร่างกายเราของจิตใต้สำนึกเรานะคะ ดูแลเราขนาดไหนนะคะสนับสนุนเราปกป้องเกื้อกูลช่วยเหลือเราอัตโนมัตินะคะทันท่วงทีกระทันหันแบบเป๊ะๆทันทีทันใดนะคะทุกครั้งที่ต้องการนะคะไม่ทันตั้งตัวรู้ตัวไม่รู้ตัวด้วยซ้ำทุกครั้งนะคะอย่างยกตัวอย่างเนาะ อย่างใครนะคะแบบ ก็ทำอะไรอยู่เพลินๆดีๆนะคะแล้วมีอะไรกระเด็นเข้ามานะคะ เข้ามาเข้าตาหรือแมลงวันหรืออะไรหรือแมลงนะคะแมงหวี่หรืออะไรก็ตามบินเข้ามาที่ตากระทันหันนะคะ ตาเราเนี่ยเราไม่บางทีคนเนี่ยไม่ทันรู้ตัวใช่ไหมคะว่าสิ่งนั้นกระเด็นเข้ามา ที่ตาแต่ตาเราจะหลับตาอัตโนมัติเราจะทันท่วงทีเราจะหลับตาอัตโนมัติ ถ้าโดนตาก็จะโดนที่ตาด้านนอก โดยมากนะคะคือปกติส่วนมากก็จะอัตโนมัติโชคดีกันนะคะ ก็จะหลับตาทันเนาะส่วนมากก็ ทั้งๆที่ไม่รู้มาก่อนนะคะไม่ทันตั้งตัวไม่ได้มีสติด้วยนะคะตอนนั้นที่อะไรที่มันกระเด็นเข้ามาหาใครนะตอนนั้นลองนึกดูถ้าใครเคยเจอเนาะก็ตานะคะก็จะปิดอัตโนมัติปุ๊บแบบปิดบิ๊บขึ้นมาเลยนะคะก็ หลับตาทันก็จะโดนที่ถ้าจะโดนที่ตาก็โดนที่เปลือกตาด้านนอกตรงแผงขนตาหรือเปลือกตาอะไรอย่างนี้แทนจะไม่ได้ไปโดนในลูกตาดวงตานะคะโดยตรงกันแบบจังๆอันนั้นก็จะค่อนข้างโชคดีที่ไม่เกิดกับใครนะคะแล้ว ก็ ไม่อยากให้เกิดกับใครทั้งสิ้นเนาะ ดูชิ้นเนี่ยขอบคุณนะคะ จิตใต้สำนึกของเรานะคะจิตเราเนาะแล้วก็ร่างกายเรานะคะสุดยอดทุกอย่างเนาะสุดยอดทุกอย่าง พอมีเหตุการณ์ อะไรเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยก็เหมือนให้เรายิ่งตระหนักรู้ตระหนักถึงเนาะแล้วว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโหสุดยอดนะคะสุดยอดมากนะคะ ร่างกายของเราเนาะดูแลเราแบบ สุดๆอะแบบขั้นสุดนะคะแบบ สุดยอดนะคะแล้วก็มี อย่างจะเล่าให้ฟังนะคะก็มี เคยเห็นมีคุณยายนะคะ คนหนึ่งเนาะเขาก็ คือเขา เดี๋ยวจำไม่ได้แล้วว่าเขาเดินไม่ได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาเหมือนกับว่าเดิน คือเดินได้แต่แบบว่า ขาเป็นอะไรสักอย่างนะคะ ก็คือต้อง เหมือนกับเหมือนถัดเหมือนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ คือเดินปกติไม่ได้อะเหมือนคน ที่เดินปกตินะคะก็ จำไม่ได้แล้วค่อนข้างนานแล้วเนาะแต่ว่า คือคุณยายเนี่ยท่านนี้เนี่ยเขาก็ คือเหมือนกับแทบจะทั้งชีวิตของเขาเนี่ยเขา คือเหมือนกับเขาเป็นเร็วนะคะ ตั้งแต่ตอน ที่ ยังเหมือนกับยังไม่แก่อย่างเงี้ยนะคะ ยัง วัยผู้ใหญ่นะคะ ยังไม่แก่เขาเป็นเร็วนะคะ แล้วแบบเหมือนเดินไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเรื่องออกกำลังกายเรื่องอะไรคือไม่ต้องพูดถึงนะคะ คุณยายก็ ไม่ได้เคย ออก กำลังกายอะไรอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ มีแต่นี่แหละพยุงนะคะร่างนะคะ ตัวเองเวลาไปไหน ขยับไปนั่งอีกที่นึง หรือไปนั่งอีกที่นึง หรือเข้าบ้านนอกบ้านในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หนักแล้วสำหรับคุณยายอย่างเงี้ยนะคะ ก็คุณยายท่านนั้นนะคะ ก็คือชีวิตก็คือมีเท่านั้นก็คือนั่งนะคะ กินนะคะ แล้วก็นอนนะคะ แล้วก็เนี่ยคือถัดไปถัดมานะคะ นอกบ้านในบ้าน แล้วก็ โดยมากนะคะ เหมือนชีวิตประจำวันนะ ก็ไม่ได้ออกกำลังกายอะไร แล้วก็ ประมาณหลักๆคร่าวๆก็ ชีวิตประจำวันประมาณนี้นะคะ แต่นะคะ คุณยายนะคะ อายุยืนมากนะคะ อายุยืนมากนะคะ ดูซิร่างกายของคนเราเนอะ สุดยอดขนาดไหนนะคะ ขนาดคุณยายนะคะ ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยนะคะ คือหนักแล้วสำหรับคุณยายนะคะ ที่คุณยายเขาเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ ดำรงชีวิตประจำวันก็คือ เบเบนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ แต่ก็อายุยืนมากนะคะ คุณยายนะคะ จัดว่าเป็นคนที่อายุยืนมากนะคะ พอเรามานึกกลับนึกดูนึกย้อนไปถึง เรื่องนี้เนี่ย โอ้โห ร่างกายมนุษย์นี่เป็นอะไรที่มหัศจรรย์สุดยอดมากนะคะ เป็น อัตโนมัตินะคะ สุดยอดอัตโนมัติมากนะคะ เพื่อ แต่ละคนนะคะ เพื่อเจ้าของร่างกายนะคะ เพื่อ เจ้าของชีวิตนะคะ สุดยอด มากร่างกายเพื่อนๆนะคะ ร่างกายเรานะคะ ทุกๆคนเนาะ สุดยอดมากนะคะ ตรงนี้คือขอบคุณ ได้นะคะ ขอบคุณได้เนาะ หลายคน ไม่เคยรู้นะคะ อย่างมาดามครูไมเดียนะคะ ในอดีตที่ ยังไม่เคยรู้เรื่องนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเรามีการขอบคุณได้ด้วยนะ ร่างกายเราขอบคุณได้ <laughs> น่ารักอ่ะ <laughs> ขอบคุณได้นะคะ คนก็แบบงงไม่เคยไงอะไร ขอบคุณร่างกายตัวเองคืออะไร คืออะไร <laughs> ขอบคุณได้นะคะ ขอบคุณอะไรที่ขอบคุณเนี่ย มันก็จะ รู้สึกดีแล้วเนอะ เราได้รับสิ่งดีๆ เรื่องดีๆนะคะ ได้รับแต่อะไรที่ดีๆ ดีเลิศประเสริฐศรีเราก็ขอบคุณนะคะ แล้วอย่างร่างกายเรานะคะ เราได้รับจากใคร หมายถึงปกติได้รับอะไรจากใครภายนอก เราก็ดีใจรู้สึกดีใจรู้สึกดีขอบคุณเนาะอะไรอย่างร่างกายเราอย่างเงี้ยเห็นไหมทำสุดยอดให้เรานะคะ ให้เราพอเรารู้สึกได้รู้สึกถึงเลยว่าเราได้รับแบบโจ่งแจ้งเต็มๆครั้งนี้เราระลึกได้เรารู้ตัวเรารู้ ถึงการได้รับ อันยิ่งใหญ่นะคะครั้งนี้อย่างเงี้ยเราก็ตระหนักรู้เราก็ขอบคุณนะคะขอบคุณได้เราขอบคุณร่างกายอันสุดยอดของเรานะคะทุกสิ่งอย่างดูแลนะคะจัดการตัวเองเนาะรักษาตัวเองทุกสิ่งอย่างอัตโนมัติทันท่วงทีนะคะเป๊ะๆๆทุกครั้งทุกวินาทีนะคะตลอดเวลาเนาะ ตลอดไปนะคะอะไรทุกสิ่งที่ดีงามนะคะก็คิดไปพูดไปนะคะกับตัวเองเนาะ เราก็ มีความสุขนะคะแล้วก็ดีใจนะคะแล้วก็ ยินดีขอบคุณนะคะกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีงามดีเลิศนะคะไม่ว่าจะจาก อะไรจากใครจาก อะไรก็ตามที่เราได้รับนะคะเราก็รู้สึกปิติยินดีขอบคุณได้ทุกอย่างเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของเรานะคะให้เราเนี่ย สุดยอดนะคะสุดยอดยอดเยี่ยมขั้นสุดที่สุด กว่าใครในโลกแล้วนะคะร่างกายเราเนาะให้กับตัวเราเนี่ยที่สุด ของที่สุดหาใดเปรียบเหนือสิ่งอื่นใดแล้วนะคะ คืออันนั้นก็มีพ่อแม่เนาะแล้วก็ร่างกายเราตัวเรานะคะ ตรงนี้เนาะเราก็ ขอบรักขอบคุณนะคะได้ตลอดเนาะ วันนี้นะคะเรามาเล่าแบ่งปันกันแค่นี้เนาะใคร ลองนึกแล้วก็ลองคิดนะคะตามนึกย้อนมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับเพื่อนๆไหมนะคะใครมีอะไรยังไงมาเขียนเล่าให้ฟังกันข้างได้นะคะข้างล่างเนาะมาแบ่งปันกันนะคะในกลุ่มครอบครัวเราเพื่อนๆเรานะคะวันนี้ก็พบกันแค่นี้ก่อนนะคะ Super รัก Superlove มาดามครูนะคะปรารถนาให้ทุกๆคนนะคะทั่วโลกนะคะคนไทยคนเยอรมันคนทั่วโลกนะมีแต่ความสุขความเจริญความโชคดีเสียงหัวเราะความทุกอย่างดีเลิศความสำเร็จนะคะฝันเป็นจริงกันทุกอย่างง่ายดายนะคะได้ทุกสิ่งอย่างกันดีเลิศ ประเสริฐศรีทุกสิ่งอย่างนะคะก็วันนี้ก็พบกันแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ <laughs>